คนนี้บอกว่า7 ปีแล้วคู่ไม่มาแล้วมั้ง โอเคป่ะอยากรู้ไหมทำไม คุณมันมีหลายเหตุผล7 ปีมันจะมีดาวที่ย้ายทุกๆ7 ปีครับถ้ามันต้องเริ่มใหม่หรือต้องเลิกไปเมื่อ7 ปีก่อน มันจะเป็นเลขดาวเลขศูนย์ดาวเนี้ยมฤตยูมันจะเคลื่อนที่ทุกๆ7 ปี ผมได้วิชาผมมาเพราะไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยแหละ มันเล็ง มีแบบนั้นเลยเป็นแบบนั้นเลย ทีนี้ ขั้นตอนต่อไป ชื่อครับ คุณต้องสังเกตว่าก่อน7 ปีที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมี จังหวะโสด คุณไปเปลี่ยนไปแก้อะไรมาเปล่าถ้าไม่มี มันจะต้อง มาจอดดูว่าตอน7 ปีน่ะใช้เบอร์โทรศัพท์อะไร แล้วมันจะเห็นจุดจบของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นบางที มันจะขึ้นว่า มันอาจจะขึ้นว่า คู่ครองเริ่มต้นใหม่ถ้าแบบนี้คุณก็ตุย ถือไปปุ๊บ ยังไงก็เลิก แล้วสุดท้ายถ้าคุณยังถือมายาวๆใช่ไหม ปัญหาคือ เมื่อคู่ครองคุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมันจะไม่เกิดเหตุนั้นขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเจออะไรที่เป็นคู่มามันก็จะไม่ผ่านละ เพราะเหมือนมันขาดไปแล้วหนึ่งทีมันจะต่อกันไม่ได้อีกนึกออกไหม ถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์ในคอมเมนต์ไว้นะจะได้มาตอบได้โอเคป่ะ แล้วก็ ต้องดูว่า บางทีอ่ะดวงคนอ่ะมันมีกฎแรงดึงดูดอย่างอันหนึ่งคือเท่าที่ผมเจอมาคือ สมมุติว่าคุณเลิกกับแฟนไป คุณจะเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ใหม่หมดเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน ทีนี้ลูปชีวิตมันจะไม่เหมือนกันละเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนเบอร์มีเหตุแบบนั้นเกิดขึ้น มันอาจจะเป็น CMC เหมือนที่คุณไปเข้าวัดแล้วเสี่ยง CMC เฮ้ยช่วงนี้ดวงฉันเป็นไงมันก็ขึ้นมาว่าช่วงนี้ดวงคุณเลิกกับแฟนไปแล้วไม่มีแฟนไม่มีคู่อะไรเงี้ยพอคุณเสี่ยง CMC แบบนั้น แปลว่าถ้าคุณเกิดไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์ในช่วงนั้นแล้วถือมายาวเลยนะ มันจะเหมือน CMC ก็คือหยิบมาว่าช่วงนี้ฉันไม่มีคู่ไม่มีแฟน มันจะติดลูปชีวิตนั้นขึ้นมาปรากฏว่า ยาวเลย เป็นโสดยาวเลยเพราะดันไป CMC แบบนั้นมา มันเป็นได้ทั้งชื่อเบอร์โทรและสิ่งต่างๆรอบตัวบางที เปลี่ยน เลิกเสร็จปุ๊บย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อยู่ใหม่ ที่อยู่ใหม่ขึ้นว่าเป็นศัตรูกับแฟนไม่มีคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ เรียบร้อยคุณก็ติดแหงกอยู่งั้นถ้าคุณย้ายที่อยู่อีกมันอาจจะเกิดลูปใหม่เกิดขึ้นไง นั่นมันหมายถึงเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าทำไมอยู่เลขบ้านแต่ละที่มันอยู่แล้วมันไม่เหมือนกัน ชีวิตมันก็จะไม่เหมือนกันแต่บางทีถ้าเลขมันสลับไปสลับมามันอาจจะคล้ายๆเดิม นึกออกไหม อย่างเมื่อวานเช็คบางคน เบอร์โทร ชีวิตย้ายมาอยู่ประเทศไทยเป็นชีวิตย้ายมาอยู่ประเทศไทย ชื่อเก่าเป็นพม่ามีตัวเลขสมมติ1475เบอร์โทรอยู่ดีๆได้มามี7145ซึ่งมันก็คือตัวชื่อพม่า มาอยู่ประเทศไทยคุณก็ต้องโดนดึงดูดมา ด้วยตัวเลขที่ ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือชื่อใช่ไหม พอไปหยิบเบอร์มามันก็จะได้เบอร์ตามชื่อพม่าเลย ปรากฏว่า อยู่ๆไปเปลี่ยนชื่อ เป็นไทยขอตั้งชื่อไทยหน่อยไปหาหมอดูตั้งชื่อไทยมาเสียไปอีก 2-3 พัน โดนแล้วโดนอีกอ่ะคนเนี้ยดูหมอดูก็ 2-3 พันนะ ต่อครั้งนะผมก็ไม่เข้าใจว่าขนาดนั้นเลยวะดูของผมเช็ค1,000โดนทุกจุดเลย โดนทุกจุดไล่เป็นระยะเวลาได้ด้วยว่าช่วงนี้โดนอะไร ไม่ต้องมานั่งดูดวงผมไม่ดูดวง เสร็จปุ๊บ พอเปลี่ยนชื่อไทยก็ทรงเดียวกันเลยครับ 744415มันหนีไปไหนไม่ได้เลยแต่พวกคุณและหมอดูมันอ่านกันไม่ได้ไง คุณจะหลบลูปแบบเดิมๆได้มันต้องอ่านได้ก่อนเว้ย อารมณ์ก็จะประมาณนั้นถ้าคุณตั้งใจฟังแล้วอยากจะรอดมันก็มีแบบนี้ เช็คก่อนแล้วถึงจะรู้อยากเช็คยังไงก็ ดูคลิปให้จบครับมันจะมีขั้นตอนสุดท้ายว่าศาสตร์ผมใช้อะไรมั่งแล้วถ้าไม่มีข้อมูลตามที่บอก ทักมาหลังบ้านผมจะมีขั้นตอนให้เช็คว่า ข้อมูลที่เหลือจะไปเอามาได้ไง มันมีตัวสามารถถามได้อยู่ทั่วประเทศเลยอยู่ในวัด โอเคนะถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไล่ดูคลิปหลายๆคลิปครับที่ฉากหลังเป็น พระพวกเนี้ย มันจะเป็นตัวอัปเดตแล้วเพราะฉะนั้นผมพัฒนามาไกลกว่าคนอื่นมากละ งั้นก็ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆมันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเชื่อหมอดูนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดูผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับทักหลังบ้านทำยังไงกดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้านผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรีส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้วเพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้วผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้วเพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อ เลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ